เมคาเป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์รุ่นใหม่ไฟแรง ผู้มองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นตัวเลขและผลกำไร เขาไม่เคยเชื่อเรื่องผีสางเทวดาหรือพลังลี้ลับใดๆ สำหรับเขาแล้วสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์มีอยู่จริงเพียงอย่างเดียวนั่นก็คือเงินที่หมุนเวียนในบัญชีธนาคารเท่านั้น เมื่อเมคาได้ที่ดินผืนใหญ่ราคาถูกอย่างน่าประหลาดใจอยู่ที่กลางใจเมืองจังหวัด ที่มีศักยภาพในด้านการท่องเที่ยว เขาจึงคว้ามันเอาไว้ทันที โดยที่ไม่ฟังเสียงทัดทานของใครเลย ที่ดินผืนนี้กว้างขวางมีรูปร่างสมบูรณ์ติดถนนใหญ่ แต่สิ่งที่โดดเด่นแล้วก็เป็นปัญหาเดียวนั่นก็คือ ต้นไทรขนาดยักษ์ที่แผ่กิ่งก้านสาขาอย่างน่าเกรงขาม กินพื้นที่ส่วนที่ดีที่สุดของแปลงไปกว่าครึ่ง ตามตำนานเล่าว่าเป็นที่สิงสถิตของเจ้าที่หรือลุกขเทวดาที่อยู่คู่กับพื้นที่มานานนับพันปี วิภาภรรยาของเมคาเป็นคนต่างจังหวัด ที่เติบโตมาพร้อมกับความเชื่อดั้งเดิม เธอจึงขอให้เมคาไปกราบเรียนปรึกษาหลวงปู่คง พระสงฆ์ผู้ทรงศีลและก็มีเมตตาซึ่งเป็นที่เคารพของคนในท้องถิ่น หลวงปู่คงก็รับฟังอย่างตั้งใจที่เมคาจะสร้างรีสอร์ท5 ดาวในพื้นที่แห่งนี้ ก่อนที่จะชี้ไปยังภาพถ่ายของต้นไทรแล้วก็พูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นว่า ที่ดินผืนนี้คือช่องทางโบราณไม่ใช่ที่สำหรับเอาไว้ปลูกบ้าน ต้นไทรต้นนี้คือประตูที่กั้นเขตแดนจิตวิญญาณมาเนิ่นนานแล้ว โยมรื้อถอนหรือว่าทำลายรากแก้วของมันความสมดุลที่ดำรงก็จะพังทลายลงไป อาถรรพ์ที่หลับไหลก็จะตื่นขึ้นมาทวงคืน เมคาได้แต่หัวเราะในใจแต่ก็ยังคงรักษามารยาท ก็ตอบหลวงปู่คงด้วยรอยยิ้มอย่างสุภาพว่า หลวงปู่ครับ ผมเชื่อในวิชาการและวิศวกรรมการสร้างรีสอร์ทคือการนำความเจริญสู่ท้องถิ่น เราจะไม่มีทางได้กำไรถ้าทิ้งพื้นที่สวยงามไว้เพราะความเชื่อเก่าๆนะครับ เมคายืนกรานที่จะโค่นต้นไทรทิ้ง เพื่อที่จะเปิดพื้นที่เป็นวิวทะเลเต็มๆและให้เหตุผลกับวิภาว่า ถ้าหากเธอกลัวมากเขาก็จะสร้างศาลพระภูมิให้ขนาดใหญ่ เพื่อเป็นการไถ่โทษ วิภาก็ได้แต่นั่งก้มหน้าด้วยความหนักใจเพราะเธอเห็นลางร้ายตั้งแต่ครั้งแรกแล้วที่ย่างก้าวเข้ามาในผืนดินนี้ ทันทีที่เมคาเริ่มเดินหน้าโครงการ ความผิดปกติก็เริ่มที่จะเกิดขึ้น บริษัทรับเหมาก่อสร้างก็ต้องเจอกับปัญหาไม่รู้จบ เครื่องจักรกลหนักก็มีอันเป็นไปโดยที่ไม่มีเหตุผลอันควร อยู่ดีๆรถแมคโครก็ดับกระทันหันในตอนเที่ยงวัน ทั้งที่เพิ่งจะได้รับการตรวจเช็คสภาพอย่างละเอียดช่างซ่อมที่กำลังทำงานอยู่บนโครงหลังคาก็ถูกไฟช็อตต้องส่งโรงพยาบาลแต่ก็รอดมาได้อย่างหวุดหวิด ทั้งที่สายไฟก็ผ่านการตรวจสอบมาอย่างเรียบร้อย อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเช่นการถูกเศษไม้บาดล้มกระทันหันหรือเป็นไข้ป่าที่ไม่ทราบสาเหตุจนคนงานก็ทยอยลาออกโดยอ้างว่าค่าแรงไม่คุ้มค่าความกลัว เมคารู้สึกโกรธจัด แล้วก็เชื่อว่าทั้งหมดนี้คือแผนการของบริษัทคู่แข่งที่ต้องการที่จะดิสเครดิตเขา เขาจึงไล่บริษัทรับเหมาเดิมออกไปแล้วก็จ้างทีมใหม่ที่มาจากต่างถิ่น ซึ่งไม่เคยได้ยินเรื่องเล่าเก่าๆเกี่ยวกับที่ดินผืนนี้มาก่อน และก็ยังสั่งการเด็ดขาด ให้ทีมงานใหม่จัดการโค่นต้นไทรพันปีให้เสร็จภายใน3 วัน โดยให้สัญญาจะจ่ายเงินค่าจ้างเพิ่มเป็น2 เท่า ในคืนที่ต้นไทรถูกโค่นลงเป็นคืนแรกอากาศบริเวณนั้นก็แปรปรวนอย่างน่าประหลาด ทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็ไม่มีวี่แววฝน แต่จู่ๆลมก็ได้พัดแรงจนน่ากลัว เหมือนกับพายุเข้าเสียงไม้ลั่นดังเอียดอาร์ตไปทั่วทั้งผืนดิน วิภาซึ่งนอนไม่หลับอยู่แล้ว ก็ลุกขึ้นมากอดเมคาด้วยความกลัว แต่เมคาก็ดึงดันว่ามันเป็นแค่เหตุการณ์ทางธรรมชาติเท่านั้น เมคานอนหลับไปด้วยความอ่อนเพลียหลังจากที่ทำงานหนัก แต่แล้วเขาก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกในความมืดของห้องนอน ภายในบ้านพักชั่วคราวที่สร้างขึ้นในพื้นที่ก่อสร้าง เขารู้สึกว่ามีใครบางคนบางสิ่งกำลังยืนอยู่ข้างเตียงของเขา พยายามที่จะเปิดไฟแต่ไฟก็ไม่ติด ขณะที่ดวงตาก็เริ่มที่จะปรับเข้ากับความมืดได้เมคาก็ต้องตัวแข็งทื่อเมื่อเห็นเงาร่างมืดดำทะมึน สูงใหญ่เกือบถึงเพดาน มันเป็นร่างเงาของผู้ชายที่ดูคล้ายกับต้นไม้ ผิวหนังเหมือนเปลือกไม้เก่าแก่ที่บิดเบี้ยวมีกลิ่นของดินชื้นๆและก็ดอกไม้แห้งโชยมา วิญญาณนั้นไม่ได้ส่งเสียงใดๆไม่มีคำพูดไม่มีเสียงครวญคราง มันแค่เพียงยืนอยู่นิ่งๆแล้วก็ชี้นิ้วที่ใหญ่โตยาวเหยียดเหมือนกับกิ่งไม้ไปที่ประตูห้อง ชี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นเชิงบังคับและเตือนให้เมคาออกไปจากที่นี่แห่งนี้ ใบหน้าของวิญญาณนั้นไม่ชัดเจน แต่ดวงตาของมันเรืองแสงสีเขียวอ่อนๆที่จ้องมองมาอย่างว่างเปล่าแต่ก็เต็มไปด้วยอำนาจ เมคาตกอยู่ในสภาวะที่สับสนระหว่างความฝันและความจริง เหงื่อไหลท่วมตัวเขาพยายามที่จะตะโกนแต่กลับไม่มีเสียงออกจากลำคอ เขาถดถอยหนีจนชิดขอบเตียงตอนนี้หัวใจของเขาเต้นรัวเหมือนกองศึก เมื่อเมคาตั้งสติแล้วก็รวบรวมความกล้าเพื่อที่จะเอื้อมไปหยิบโทรศัพท์มือถือที่หัวเตียง วิญญาณนั้นก็หายวูบไปเหมือนกับว่าไม่เคยปรากฏมาก่อน แสงไฟจากหน้าโทรศัพท์ก็สว่างวาบขึ้นมาเผยให้เห็นห้องที่ว่างเปล่าแต่ความเย็นเยือกและกลิ่นดินชื้นก็ยังคงอยู่ เช้าในวันรุ่งขึ้น วิภาเห็นเมฆานั่งตัวสั่นอยู่บนโซฟา เขาไม่ได้นอนต่อตลอดทั้งคืน แม้จะพยายามหาเหตุผลทางวิทยาศาสตร์มาอธิบายเรื่องเมื่อคืนแต่ก็ทำไม่สำเร็จ เขาได้แต่บอกกับวิภาว่าเขาแค่ฝันร้ายแต่ในใจของเมฆาก็รับรู้แล้วว่าสิ่งที่หลวงปู่คงเตือนนั้นไม่ใช่เรื่องตลกแต่เป็นความดื้อรั้นและเงินลงทุนมหาศาลที่ลงไปแล้ว เขายังคงปฏิเสธที่จะยอมแพ้ต่อสิ่งที่มองไม่เห็น เมฆาจะยอมทิ้งเงินและโครงการทั้งหมดเพื่อรักษาชีวิตและครอบครัวตามคำเตือนของวิญญาณหรือไม่ หรือเขาจะเดินหน้าท้าทายอาถรรพ์ต่อไป เมฆาตื่นเช้ามาในเช้าวันใหม่พร้อมกับความรู้สึกที่ขัดแย้งกันอย่างรุนแรงในใจ ส่วนหนึ่งก็หวาดกลัวกับสิ่งที่เขาเห็นเมื่อคืนนี้ อีกส่วนหนึ่งก็คือความดื้อรั้น และความมั่นใจที่ถูกหล่อหลอมมาจากโลกธุรกิจ เขาพยายามอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นว่า มันเป็นเพียงแค่ภาพหลอนที่เกิดขึ้นจากความเครียดและแรงกดดันในการทำงาน เขาบอกกับวิภาว่าพี่แค่ฝันร้ายเท่านั้นน่ะ ผีสางที่ไหนจะตัวใหญ่เท่าตึกมันเป็นไปไม่ได้หรอก แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ตัดสินใจโทรหาหลวงปู่คงอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะสอบถามเรื่องการถอนอาถรรพ์ แต่หลวงปู่คงก็ตอบกลับมาเพียงว่า โยมได้รื้อถอนที่กั้นเขตแดนไปแล้ว การที่จะถอนจิตวิญญาณที่มีอำนาจขนาดนั้น ทำได้เพียงด้วยการละทิ้ง และขอขมาเท่านั้น หากยังเดินหน้าต่อไปก็ยากที่ใครจะช่วยเหลือได้ เมฆาไม่ยอมละทิ้งโครงการของเขา เขาตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแผนงานใหม่ครั้งใหญ่ แทนที่จะสร้างอาคารหรูหรา เขาเลือกที่จะสร้างสิ่งที่น่าจะเป็นจุดขายหลักของรีสอร์ทก่อนนั่นก็คือ ลากูนส่วนตัว หรือสระน้ำขนาดใหญ่ที่กินพื้นที่ส่วนที่เคยเป็นที่ตั้งของต้นไทร เขาจ้างหัวหน้าคนงานใหม่ที่ชื่อว่าสิงห์ สิงห์เป็นคนที่ตัวใหญ่โตผิวคล้ำดูแข็งกร้าว และก็ไม่เคยกลัวใครเขามีชื่อเสียงในวงการ สามารถเคลียร์พื้นที่ยากๆได้อย่างรวดเร็ว และไม่เคยสนใจเรื่องโชคลางใดๆทั้งสิ้น เขาสั่งให้สิงห์เร่งขุดดินส่วนที่เหลือให้ลึกลงไป เพื่อจำลองเป็นอ่าวเล็กๆส่วนตัวของรีสอร์ท สิงห์ไม่ทำให้เขาผิดหวังเลยเขาสามารถควบคุมคนงานชุดใหม่ได้อย่างเบ็ดเสร็จ และเริ่มขุดดินอย่างบ้าคลั่งภายในไม่กี่วัน พื้นที่ก็ถูกขุดลงไปลึกกว่าปกติ ลึกกว่าบ่อใดๆที่เมฆาเคยเห็นมาก่อน คนงานก็เริ่มบ่นกันว่ายิ่งขุดลึกเท่าไหร่ดินก็ยิ่งชื้นมากขึ้น และจู่ๆก็มีน้ำผุดขึ้นมาจากใต้ดินอย่างรวดเร็ว ปริมาณน้ำก็มีมากผิดปกติ และมีสีขุ่นมัวผิดธรรมชาติเหมือนน้ำที่สะสมความเก่าแก่เอาไว้สิงห์สั่งให้สูบออกแต่ก็ไม่เป็นผล น้ำผุดขึ้นมาเรื่อยๆจนกลายเป็นบ่อน้ำขนาดใหญ่ ที่มีน้ำเต็มปริ่มและมีสีเข้มเหมือนกับว่าซ่อนความลึกลับเอาไว้ ความผิดปกติก็เริ่มเกิดขึ้นบริเวณบ่อนี้เป็นประจำ วันหนึ่งรถบรรทุกที่กำลังขนดินเข้ามาใกล้ขอบบ่อ ก็เกิดเบรกแตกกระทันหันขณะที่ถอยหลัง คนขับพยายามที่จะบังคับรถอย่างสุดกำลัง แต่ตัวรถก็ยังคงพุ่งเข้าหาขอบบ่ออย่างไม่ลดละ โชคดีที่คนงานอีกคนหนึ่งเห็นเหตุการณ์ และกระโดดเข้าไปหมุนพวงมาลัยได้อย่างหวุดหวิด ก่อนที่รถจะดิ่งลงไปในบ่อลึก และยังมีอีกกรณีของช่างประปาคนหนึ่งที่ทำงานอยู่ริมบ่อ จู่ๆเขาก็รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็น มาดึงขาเขาให้ล้มลงและหัวกระแทกขอบบ่อ จนหมดสติ เขาฟื้นขึ้นมาในโรงพยาบาลแล้วก็ยืนยันว่า มีมือที่เย็นเฉียบและก็แข็งแรงมากมาดึงขาของผมลงไป วิภาเริ่มตระหนกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เธอยิ่งเป็นกังวลเมื่อเห็นเสียงที่เป็นคนที่แข็งกระด้าง เริ่มมีท่าทีที่แปลกไป ในเวลากลางคืน เธอสังเกตเห็นว่าสิงห์มักจะไปยืนอยู่ที่ริมบ่อคนเดียวมืดๆหลังจากที่คนงานคนอื่นกลับไปแล้ว ในคืนหนึ่งเธอรู้สึกทนไม่ไหว จึงแอบเดินตามไปดู เธอเห็นสิงห์กำลังยืนก้มหน้าพึมพำอะไรบางอย่างอยู่ที่ริมบ่อ เมื่อวิภาเข้าไปใกล้ก็ได้ยินเสียงสิงห์พูดด้วยเสียงแหบพร่า คล้ายกับสนทนากับใครบางคนว่า ข้าจะทำให้นายมันสร้างเสร็จ แต่ข้าขอส่วนแบ่งนะ ขอแค่มันจบงาน เจ้าที่เจ้าทางโปรดเห็นใจ วิภาตกใจจนทำอะไรไม่ถูก เธอรีบถอยกลับมาแล้วก็ไปเล่าให้กับเมคาฟัง เมคาก็เริ่มที่จะโกรธที่วิภาพูดถึงเรื่องผีซ้ำไปซ้ำมา เขาบอกว่าสิงห์อาจจะแค่ดื่มเหล้าหรือว่าเครียดจากการทำงานมากจนเกินไป แต่ลึกๆแล้วเขาก็เริ่มสังหรณ์ใจ เมคาจึงตัดสินใจเรียกสิงห์มาคุยเป็นการส่วนตัว สิงห์ก็มีท่าทีที่ซึมเศร้าและก็อ่อนเพลียอย่างเห็นได้ชัด เขายอมรับกับเมคาว่าเขาฝันร้ายถึงผู้หญิงผมยาว ใบหน้าซีดขาวซึ่งมักจะมาปรากฏตัวในบ่อน้ำนั้น และวิญญาณตนนั้นก็บอกกับเขาว่า ที่นี่คือบ้านของเขา และน้ำนั่นก็คือทางน้ำเข้าสู่บาดาลของพวกเขา ใครที่กล้ามาถมหรือว่าสร้างสิ่งปลูกสร้าง จะต้องชดใช้ด้วยคนที่รัก แต่สิงห์ก็ยืนยันว่าจะทำงานต่อ เพราะเขาต้องการเงินก้อนใหญ่เพื่อที่จะปลดหนี้ เช้าในวันรุ่งขึ้น เป็นวันที่พวกเขาจะต้องเริ่มเทคอนกรีตลงไปในบ่อ เพื่อสร้างรากฐานของลากูน ขณะที่สิงห์กำลังควบคุมรถโม้ปูนอยู่นั้น จู่ๆก็เดินโซเซเหมือนคนละเมอตรงไปยังขอบบ่อ คนงานคนอื่นๆพยายามที่จะร้องเตือน แต่สิงห์ก็ไม่รับฟัง เขาก้าวขาลงไปในน้ำที่มีสีเข้มจนมองไม่เห็นก้นบ่อ ราวกับมีใครที่ไม่เห็นดึงเขาลงไป คนงานหลายคนก็รีบวิ่งลงไปช่วย แต่ก็ไม่ทัน สิงห์จมหายไปอย่างรวดเร็วท่ามกลางฟองอากาศที่ผุดขึ้นมาปุดๆจากผิวน้ำ ร่างของสิงห์ก็ถูกค้นพบในอีกหลายชั่วโมงต่อมา ในสภาพที่สยดสยอง ร่างกายของเขาซีดเผือดผิดปกติ ดวงตาเบิกกว้างเหมือนถูกความกลัวแช่แข็งเอาไว้ การเสียชีวิตของสิงห์ทำให้คนงานทั้งหมดหยุดทำงานโดยทันที เมฆาต้องใช้เงินจำนวนมากเพื่อปิดข่าวและจัดการเรื่องคดี วิภาเข้ามากอดเมฆาแล้วก็ร้องไห้ เธอขอร้องให้ล้มเลิกโครงการนี้ทันที แต่เมฆาซึ่งขณะนี้เหลือแต่เพียงความโกรธและความแค้น ที่ผสมกับความกลัวก็ปฏิเสธเสียงแข็งกร้าวว่า มันเอาลูกน้องฉันไปหนึ่งคนแล้วฉันจะไม่ยอมให้มันได้สิ่งที่มันต้องการอีกต่อไป หลังจากที่โศกนาฏกรรมที่สิงห์เสียชีวิตในบ่อน้ำเมฆาก็ไม่ได้แสดงความเสียใจอะไรเลยแม้แต่น้อย ความรู้สึกเดียวที่ครอบงำเขาก็คือ ความโกรธและความท้าทายที่ถูกปลุกขึ้นมา เขาเชื่อว่าการที่วิญญาณนั้นมาเอาลูกน้องเขาไป เป็นแค่การแสดงอำนาจที่เขาต้องตอบโต้ให้สาสม เมฆาไม่ยอมให้โครงการมูลค่าหลายร้อยล้านต้องพังพินาศลง เขามองหาทางออกสุดท้ายนั่นก็คือการจ้างผู้เชี่ยวชาญด้านไสยศาสตร์ที่สามารถปราบวิญญาณได้ เขาติดต่ออาจารย์พาลีจอมขมังเวทชื่อดัง ที่รับงานเฉพาะทางการไล่ผีร้ายและแก้เคล็ดอาถรรพ์ อาจารย์พาลีเดินไปถึงที่ดินก่อสร้างในวันถัดมา เขามีรูปร่างสูงใหญ่ใบหน้าเคร่งขรึมและพกพาเครื่องมือไสยเวทมากมาย อาจารย์พาลีเดินสำรวจพื้นที่ทั้งหมด โดยใช้เวลาเพียงสั้นๆก่อนที่จะยืนยันกับเมฆาว่า คือเจ้าที่โบราณและพลังจากวิญญาณวาลีหนุนเนื่องอยู่ พวกมันโกรธแค้นที่ต้นไทรอันเป็นที่สิงสถิตถูกทำลาย และโกรธแค้นยิ่งกว่านั้นก็คือคุณพยายามที่จะถมและสร้างคอนกรีตทับเส้นทางน้ำศักดิ์สิทธิ์แต่เขาก็บอกว่าไม่ต้องห่วงนะเขาจะกักขังพวกมันเอาไว้ที่ใต้ดินนี้เอง วิภาได้ยินแผนการทั้งหมดถึงกับทรุดลงเธอพยายามอ้อนวอนเมฆาเป็นครั้งสุดท้ายให้ล้มเลิกโครงการ แล้วนำเงินไปทำบุญตามที่หลวงปู่คงเคยแนะนำ พี่เมฆาเราถวายเงินให้กับวัดเพื่อขอขมาเจ้าที่ก็ได้ แต่พี่อย่าไปต่อสู้กับเขาเลยนะคะ มันมีแต่จะทำให้เราพังทั้งคู่ เมฆาก็จับไหล่วิภาแล้วก็มองด้วยสายตาที่เย็นชา ฉันลงทุนไปเยอะเกินกว่าที่จะยอมแพ้นะ นี่คือธุรกิจนะวิภาถ้าฉันยอมแพ้ตอนนี้ฉันก็จะไม่เหลืออะไรแล้วและอาจารย์พาลีเขาก็รับประกันแล้วว่าจะจบเรื่องนี้ให้ได้ อาจารย์พาลีเริ่มพิธีในคืนนั้น เขาตั้งศาลและวางเครื่องบูชาขนาดใหญ่อยู่ตรงกลางพื้นที่ที่เคยเป็นที่ตั้งของต้นไทร พิธีเริ่มต้นอย่างดุเดือดอาจารย์พาลีสวมชุดคล้ายฤาษีพร้อมกับผ้ากระเจียดพาดบ่า เขาเริ่มสวดมนต์คาถาโบราณ ด้วยเสียงที่ดุดันและก็รุนแรง เสียงของอาจารย์พาลีก้องกังวานไปทั่วขณะที่เขาพ่นน้ำมนต์และซัดทรายเสกหรือข้าวสารเสกอย่างหนักหน่วงไปในทุกทิศทุกทาง เสียงดังกระทบกับแผ่นไม้และก็เศษวัสดุก่อสร้าง พิธีกินเวลานานกว่า 2-3 ชั่วโมงจนกระทั่งเสียงคาถาค่อยๆเบาลงแล้วก็เงียบลงไป ในที่สุดอาจารย์พาลีก็เดินออกมาด้วยท่าทีที่อ่อนแรง แต่สีหน้าก็เต็มไปด้วยความมั่นใจ เขาประกาศว่าเรียบร้อยแล้วฉันได้ใช้คาถาผนึกวิญญาณแห่งไทรและวารี พวกมันจะถูกกักขังและก็ไม่สามารถออกมาทำร้ายใครได้อีก ตราบใดที่ไม่มีใครไปรบกวนก้อนหินนั้น คุณสามารถสร้างรีสอร์ทต่อไปได้ตามปกติ เมฆาก็รู้สึกโล่งใจเป็นที่สุด และจ่ายเงินค่าทำพิธีให้กับอาจารย์พาลีเป็นเงินมหาศาล บรรยากาศบนพื้นที่ก่อสร้างกลับมาสงบอีกครั้งหนึ่ง เมฆาใช้เวลาส่วนที่เหลือของคืนนั้นเป็นการดื่มฉลองชัยชนะ ในบ้านพักชั่วคราว เขาบอกกับวิภาว่า เห็นไหมวิภา ทุกอย่างมันมีทางออกเสมอ มันก็แค่พลังงานบางอย่างที่ต้องควบคุมน่ะ วิภาก็เงียบไม่ตอบ แต่สายตาของเธอก็มองออกไปยังบ่อน้ำที่มืดมิดด้วยความรู้สึกหวาดหวั่น เธอรู้สึกได้ว่าความสงบนี้เป็นเพียงการพักรบชั่วคราวเท่านั้น ในช่วงรุ่งสางก่อนพระอาทิตย์ที่จะขึ้น เขาตัดสินใจขับรถกระบะของเขาออกไปจากพื้นที่ เพื่อที่จะไปซื้ออุปกรณ์ก่อสร้างเพิ่มเติม ด้วยความคึกคะนองและมั่นใจในตัวเองสูงจากชัยชนะครั้งนี้ แต่เมื่อเขาขับรถผ่านบริเวณบ่อน้ำที่ถูกถมไปด้วยคอนกรีตฐานรากของลากูน จู่ๆไฟหน้ารถก็ดับลงกระทันหัน ในเวลาเดียวกันนั้นเอง วิภาก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยเสียงเบรกที่ดังสนั่นหวั่นไหว ตามมาด้วยเสียงโครมครามของการชนที่รุนแรง วิภาออกจากบ้านพัก ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยความสั่นเทา เธอพบว่ารถกระบะของเมคา ชนเข้ากับกำแพงปูนที่เพิ่งสร้างเสร็จหมาดๆแรงกระแทกทำให้กำแพงปูนพังทลาย ลงมาทับตัวรถ เมื่อคนงานเข้ามาช่วยดึงร่างของเมคาออก พวกเขาพบว่าเมคายังไม่ตาย แต่มีอาการบาดเจ็บสาหัส และศีรษะของเขาก็ได้รับการกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง ใบหน้าของเมคาซีดขาว และดวงตาของเขากลวงเปล่า สิ่งที่ทำให้วิภาต้องกรีดร้องก็คือ รอยมือเสียวค้ำขนาดใหญ่ที่ปรากฏอยู่บนกระจกด้านข้างของคนขับ เหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างพยายามที่จะดึงเขาให้หยุดรถ เมคาไม่เสียชีวิตในคืนนั้น แต่สมองของเขาได้รับความเสียหายอย่างถาวร ทำให้เขาไม่สามารถสื่อสารหรือว่ารับรู้ได้อีกต่อไป วิภาต้องขายทรัพย์สินทั้งหมด เพื่อที่จะนำมารักษาเมคา ที่กลายเป็นผู้ติดเตียงและต้องยกเลิกโครงการรีสอร์ททั้งหมด จึงถูกทิ้งร้างไว้กลายเป็นที่ดินที่เต็มไปด้วยซากคอนกรีตที่ถูกทำลาย และบ่อน้ำลึกลับก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ ตอกย้ำถึงคำสาปที่เมคาพยายามที่จะต่อต้านด้วยความดื้อรั้น ในท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่ทำลายชีวิตของเมคา คืออาถรรพ์ของต้นไทรพันปี หรือความทะเยอทะยานที่เขาไม่ยอมปล่อยวางกันแน่